ยนค่ะ เด็กๆแต่ละคนก็น่ารักตะมุตะมินะคะ คุณแม่นี่อยู่ ข้างๆเลยค่ะ คุณพ่อ ก็ถ่ายรูปลูกสาวใกล้ๆ สีเหลืองสดใสมากค่ะ ชอบเสื้อสีนี้มากเลย ใส่แล้วรู้สึกกิจกรรมวันนี้น้องยินดีก็ได้วิ่งด้วยนะคะ เห็นเด็กๆแล้วบางทีเราก็รู้สึกน่ารักตะมุตะมิจริงนะคะ แต่บางทีก็อยู่กับเขาทุกวันอยู่กับเขา ในบางมุมในบางจังหวะก็รู้สึกอยาก อืม หมั่นเขี้ยวอยากจะตีมากเลยใช่ไหมคะ มีใครรู้สึกแบบนี้กันบ้าง ส่วนตัวเราเนี่ยคือขอบอกตามตรงเลยนะคะว่า บางทีนี่แบบว่า หายใจเข้าหายใจออกบางทีมันคือเอาจริงนะ ถ้าเรา สะสมความรู้สึกที่แบบบางครั้งเราเราเคยลอง สังเกตตัวเองนะทุกคน มีบางจังหวะหนึ่งเนี่ยคือแบบเรา เราดุลูกอะเราปี๊ดอะเรามีความรู้สึกว่าเราขึ้นเสียงใส่ลูกนะเชื่อไหมทุกคน พอเราทำครั้งหนึ่งปุ๊บ ครั้งต่อๆไปเราก็อยากจะทำอีก อ่าแล้วครั้งต่อไปเราจะควบคุมตัวเองได้ยากขึ้นห้ามตัวเองให้ได้นะคะเราห้ามลูกไม่ได้แต่ตัวเราอะเราห้ามตัวเราเองได้พอเราไม่ทำนะเออความรู้สึกอยากทำอยากดุลูกเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปนะทุกคน แต่ถ้าเราทำบ่อยๆนะมันจะกลายเป็น ทำโดยเคยชินอะ เราลองสังเกตดูตัวเราเองแล้ว จังหวะหนึ่งอะเราเคยแบบไปคุยกับคนนึงคือเราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เขาชอบเสียงดังใส่ลูกเนาะ เออ เขาก็เพื่อนข้างบ้านแหละเขาก็จะมาเรียกลูกกลับบ้านเขาเรียกเรียกเสียงดังอะเออเราก็เลยเลย เราช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ชอบเสียงนี้เลยเราจะทำยังไงดีให้เราไม่ได้ยินเขาเรียกลูกแบบเนี้ย เราก็เลยบอกเขาอ่ะถึงเวลาแล้วหนูต้องกลับบ้านนะ เออเพื่อที่เราจะไม่ได้อยากไม่ไม่ได้ยินเสียงที่เขาเรียกลูกเสียงดังอะเนาะอืม แล้วหลังจากนั้นความรู้สึกของเราที่แบบอยากขึ้นเสียงใส่ลูกอยากดุลูกอะมันก็ค่อยๆหายไปนะทุกคนคือสังคมคนรอบข้างนี่มีส่วนทำให้เราแบบ เป็นคล้อยตามได้ง่ายมาก ถ้าเราไม่เข้มแข็งพอเราจะคล้อยตามสังคมรอบข้างนะคะแต่ถ้าเรารู้ตัวเราล่ะให้เราแบบมีสติแล้วก็พยายามเลี่ยงๆถ้าทำไม่ได้ก็ ก็ต้อง อ่า ต้องรู้ตัวให้เร็วอ่ะเราต้องฝึกตัวเองให้แบบ รู้ตัวให้เร็วแล้วก็หยุดให้ได้อ่ะต้องฝึกตัวเองต้องเข้มแข็งนะคะ